คุณเคยเจอปัญหา เวลาคุณไปเที่ยว คนเดียว หรือไปไหนมาไหน คุณไปเจอวิวทัศน์สวยๆ แล้วคุณนึกอยากจะถ่ายรูป บางครั้งคุณก็จะพกไม้เซลฟี่ ใช้ไม้เซลฟี่ในการเซลฟี่นะครับในการถ่ายรูป หรือบางครั้งมองหาใครสักคนที่จะมาถ่ายรูปให้คุณนะครับ นั่นก็คือความยากลำบากในการถ่ายรูป ในแต่ละครั้งของคุณ นี่เป็นขาตั้งกล้องอลูมิเนียมนะครับ ใช้งานง่ายสะดวกสบายนะครับ เป็นของ A&N IT Shop นะครับ สินค้าที่ทันสมัยนะครับ ผมจะมาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ที่ชอบถ่ายรูปหรือว่าเซลฟี่นะครับ ที่ไม่ต้องลำบากในการถ่ายรูปอีกต่อไปนะครับ คุณสามารถยืดได้ แล้วก็เอาไปตั้งในที่คุณต้องการจะถ่ายรูปนะครับ แข็งแรงนะครับ แข็งแรงตั้งได้แข็งแรงนะครับ IT Shop นะครับ สินค้าที่ทันสมัยนะครับ แล้วยังติดตั้งโทรศัพท์ได้ง่ายนะครับ ถ่ายแนว ตามที่เราถนัดนะครับ ปัญหาการถ่ายรูปจะสะดวกมากยิ่งขึ้น เหมาะสำหรับใครที่ไลฟ์สดถ่ายรูปตัวเองนะครับ จะดีมากเลย การตั้งกล้องอลูมิเนียม ยืดได้หดได้นะครับ ใช้งานสะดวกนะครับ มีระดับน้ำให้นะครับ หลังจากแกะกล่องนะครับ มีความยาว 35 เซนติเมตรนะครับ สามารถใช้งานสำหรับตั้งโต๊ะทำงานนะครับ เพื่อที่จะไลฟ์สดได้สบายนะครับ ยืดออกระดับหนึ่งก็ 52 เซนติเมตรนะครับ 52 เซนติเมตรเนี่ยเหมาะสำหรับการรีวิวสินค้า แกะกล่องสินค้านะครับ ซึ่งใช้งานได้จะสะดวก ก็ยืดออกได้อีก 69 ถึง 105 เซนติเมตรนะครับ คือยืดสุดแล้วนะครับ สามารถตั้งกับพื้น แล้วก็ไลฟ์สดหรือว่ารีวิวสินค้าหรือ ไลฟ์ขายของได้ แล้วก็ ถ่ายรูปเซลฟี่ได้ แถมรีโมท อีกหนึ่งตัวนะครับ รีโมทสามารถใช้งานบลูทูธกับโทรศัพท์ ใช้งานได้ห่างจากโทรศัพท์ 10 เมตร กดชัตเตอร์ได้ นะครับ ใช้งาน ถือว่าไกลมากนะครับ แทบจะมองไม่เห็น ตัวเราแล้วนะครับ ระยะห่าง นะครับ ถือว่าใช้งานได้สะดวก นะครับ ตรงนั้น นะครับ สินค้าของเขามีหลากหลายนะครับ มีหลากหลาย เขาจะจัดเซตให้นะครับ เซตนี้ก็จะเป็นเซต ที่เล็ก ขาตั้งกล้องหนึ่งแล้วก็รีโมทนะครับ ถ้าเซตใหญ่กว่านั้นก็จะเป็นมีไฟมีไมโครโฟนมีอะไรนะครับ สินค้าของ A&N IT Shop สินค้าที่ทันสมัยนะครับ เลือกใช้บริการได้ที่ A&N IT Shop สินค้าที่ทันสมัยนะครับ ก็ขอฝาก ไว้เพียงเท่านี้ครับ ชอบกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ